อับดุลดา
ที่อุดหนุนหนู
ไม่หนู
อ่ะหนูถือแล้วหนูก็มอง
อ่าเออหนูถือด้วย
หนู
เดี๋ยวเขาเล่นเดี๋ยวเขาเล่นอีก
เขาเล่นแบบบิ๊กเอาอันลิปอันใหม่เขาแกะเลยเอาถือไว้ อันนี้
อาจจะปิดไลฟ์ไหมนี่จะปิดไลฟ์ไหม
จะปิดไลฟ์ไหมนี่
อ่ะอีฟปิดเองเลยอีฟ
ปิดแล้วโมเน่ไม่ต้องปิดหรอก
ขอบคุณจ๊าบ
อับดุลดา
ที่อุดหนุนหนู
มานี่นี่พูด
อ่ะมอง
ที่อุดหนุนหนู
หนูจะมาไลฟ์ขายของ
จะมาไลฟ์ไต่ตา
ทุกวันเลย
ทุกวันเลย
มองกล้องหรือยัง
ทุกวันเลย
ทุกวันเลย
หนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อ
ห้าเด้อ
ห้าเด้อ
แปดเด้อ
แปดเด้อ
ฝากพี่พี่ๆซื้อด้วยนะ
ไม่ซื้อด้วยนะ
ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
นี่ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่พี่
นานี้อ่ะทำเล่นนะแม่ทำเล่นนะ
ขอบคุณ
แม่เล่นดนเดียว
อ่ะ
หมายถึงว่าจ้าจ้าพี่ขอบยกมือจ้าพี่ก่อนค่ะ
แม่ทำเล่นนะ
ได้ได้ขอบคุณค่ะแม่ไม่เล่นละขอบคุณค่ะก่อนแม่ไม่เล่นแม่ให้เล่นละขอบคุณค่ะก่อน
อับดุลดา
สองอย่างนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ
อับดุลดา
เออไป
นี่
เออ
นี่นี่
เดี๋ยวอวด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 ไปไปไป
เอ้ยบิ๊ก
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราขึ้นบนห้องกันแม่จะไป
อันนี้ลิฟต์ใครนี่
บ้าง
ลิฟต์เธอปะน่ะ
ให้น้องไป
ไม่
อ่ะ
อ๋อเออ